สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูตระกูล Syngonium นะคะ ที่เป็น ตัวธรรมดาที่สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะคะ เป็นสีเขียวขาวนะ มาเริ่มที่ตัวแรกนะคะ ตัวนี้นะคะคือ Syngonium บาติกนะคะ หรือที่เราเรียกว่าออมกนกนะคะ ลักษณะของเขานะคะทุกคนเขาจะมีลวดลายนะคะ เป็นเส้นสีขาวนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยเต็มแบบกระดูกใบแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีของเขานะคะ ไม่ใช่ความด่างแต่อย่างใดนะคะดูหลังใบ นี่ค่ะหลังใบก็ยังเป็นสีเขียวปกตินะคะ ทรงเขานะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเนี่ยนะ กว้างๆแหลมๆด้านบนแบบนี้นะคะ ทีนี้เวลาเขาขึ้นหลักแล้วนะคะ ทุกคนหรือเริ่มไต่เลื้อยแล้วนะคะ สีที่เห็นเป็นลายสีขาวๆของเขานะคะ จะหายไปนะ และส่วนมากจะเหลือแต่สีเขียวทิ้งไว้นะคะ อันนี้นะคะบาติกตอนเริ่มโตมันจะไม่มีเส้นค่ะ แบบนี้เลยนะคะ จะหาเส้นไม่เจอ ตอนเล็กๆก็อย่างนี้แหละนะคะ แบบนี้แหละนะคะ เนี่ย แบบนี้เลย พอแบบเริ่มไต่เลื้อยจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ <laughs> ไม่มีเส้นนะ นี่ สำหรับบาติกค่ะ เป็นส่วนมากนะคะของไม้ที่เป็นสีแบบนี้นะคะ ที่ไม่ใช่ความด่างนะเป็นส่วนมากของไม้ Syngonium ที่เป็นสีปกติของเขา โตไปแล้วลายเส้นหรือสีของเขานะคะ จะหายไปนะ คือจางลงหายไปหรือแทบไม่มีเลยนะคะ วิธีแก้นะคะของตระกูล Syngonium เวลาที่เขาเริ่มโตแล้วเขาแบบสีหายนะคะ ก็คือตัดทำใหม่ค่ะ เขาก็จะออกมาใบใหม่แล้วก็มีสีนะ ประมาณนั้น อันนี้ใช้กับตัว Syngonium ที่เป็นสีปกตินะคะ ไม่ใช่ด่างนะ บาติกไม่ได้ด่างนะคะ เป็นสีปกติของเขานะคะตัวแรกเลย หาซื้อได้นะคะ ทั่วไปตามตลาดต้นไม้เลยนะคะ ราคาก็น่าจะไม่เกิน 200 บาทค่ะ เดี๋ยวนี้อาจจะอยู่100นิดๆนะคะสำหรับ Syngonium บาติกค่ะ หรือออมกนกนะคะ เราเรียกว่าออมกนกนะคะ ไม่ใช่กนกลายไทยนะตัวนี้ อันนี้เรียกว่าออมกนกเฉยๆนะคะ ที่2นะคะที่สามารถหาได้ตามตลาดต้นไม้นะคะ คือหาได้แบบง่ายๆเลยนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ Syngonium Three King นะคะ หรือว่าสามกษัตริย์มาดูใกล้ๆกัน Three King นะคะ ก็เป็นสีของเขาเหมือนกันนะคะ ทุกคนเป็นสีเขียวขาวนะคะ นี่นะคะ ไม่ได้ด่างนะคะ เป็นสีของเขาเอง เป็นพื้นนะคะ สีขาวแล้วก็มีความเป็นสีเขียวนะคะของเขา แล้วแต่เลยว่าจะขึ้นตรงไหนบางทีเส้นสีเขียวนะ ก็จะขึ้นเฉพาะเส้นกลางใบ บางทีนะคะ ก็ขึ้นแบบเป็นปื้นเลยแบบนี้เลย นี่ก็คือ Three King นะคะทุกคน คือถ้าเขาโตแล้วอ่ะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับ Three King เนี่ย ไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ก็คือต้องตัดแล้วก็ทำใหม่นะคะ ให้อยู่ทรงได้ประมาณขนาดนี้กำลังน่ารักนะคะ Syngonium เขากลายร่างได้นะคะ บางทีเนี่ยมันจะแบบเป็นหูประมาณนี้มันก็ไม่ค่อยน่ารักมันเหี่ยวเหี่ยวเนาะมันแบบว่ารอที่จะแบบ ไต่เลื้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตัดทำใหม่ถ้ารู้สึกว่าต้นไม้ของเพื่อนอะ ทรงไม่ค่อยดูน่ารักไม่ถูกใจเรานะคะ ก็ปล่อยแบบนี้แบบตัดแล้วก็ทำใหม่ทำใหม่นะคะ ก็จะเกิดใหม่อันนี้สำหรับ Three King นะคะ ไม่ใช่ความด่างนะคะ ทุกคนมันเป็นลายของเขา มันไม่ได้ด่างทะลุหลังใบนะคะ เป็นลายของเขานะคะ ประมาณนี้ค่ะ เป็นใบขาวแล้วก็จะมีสีเขียวนี่เป็นลวดลายแบบนี้นะคะสำหรับ Three King ค่ะ หาได้ทั่วไปเลย ราคาก็จะอยู่ประมาณ 150 ถึง 200 ถึง 300 ไม่เกินนี้นะคะสำหรับ Three ตัวต่อไปค่ะที่มีเขียวขาวและหาซื้อได้ตามตลาดต้นไม้นะคะ ตัวนี้ก็จะเรียกว่า Syngonium Pixie นะคะลักษณะของเขานะคะจะแบบใบเขาจะใหญ่ได้กว่านี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะแล้วคือพิกซี่มาดูใต้ใบอย่างที่บอกน้องก็จะไม่มีอะไรนะคะ เพราะว่า เป็นสีใบของน้องเองนะคะ นี่ค่ะพิกซี่เราว่า เหมาะกับการวางบนโต๊ะทำงานนะคะ หรือว่า สักมุมหนึ่งนะคะ เพราะว่าน้องเขาเป็นทรงพุ่มน่ารักนะคะ ทุกคนไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ ถึงเขาจะแบบว่ากลายร่างแล้วอะแต่คือมันก็ยังเป็นทรงนี้แหละ แล้วก็มันก็ไม่ใหญ่มาก เหมาะกับการวางแบบว่าบนโต๊ะจริง ๆนะคะ หรือสักมุมห้องนะคะ ที่เราต้องการความมินิมอลนะ ใช้พิกซี่ไปตกแต่งได้นะคะ อีกอย่างนะคะ Syngonium อะเขาเป็นอะไรที่แบบทนนะคะ แห้งมากๆก็อยู่ได้แค่ใบจะเหี่ยวโน้มนะคะก้านจะโน้มลงหน่อยแต่ถ้าพอได้น้ำก็เด้งคืนนะคะ เป็นไม้ที่ หาง่ายสวยนะคะ ไม่ต้องดูแลยากนะคะ ใครไม่สะดวกใช้ดินหรือวัสดุปลูกนะ ทุกคนเอาแบบข้อเขาอะไปตัดชำหรือเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยนะคะ ตัดแล้วก็ชำใส่น้ำอะเลี้ยงในน้ำก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่เลี้ยงในน้ำนะว่าเราเลี้ยงแบบไหน อันนี้ก็เป็นตัวอีกตัวที่3นะคะสำหรับพิกซี่นะคะ หาได้ตามท้องตลาดแน่นอนนะคะ ไปดูกันนะเขาจะเรียกว่า พวกตัวแคระแคระนะคะ ถ้าในตามชื่อตามตลาดต้นไม้นะ ภาษาไทยก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะเรียกว่าพวก ออมแคระนะไม่ใช่ออมหน้าแคระนะ แต่น่าจะเป็นออมแคระอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาน่าจะเรียกแบบนี้กัน ลองไปตามหาดูนะคะ แล้วก็ แจ้งไว้หน่อยนะคะ คอมเมนต์หน่อยนะว่าแถวบ้านเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยราคาเท่าไหร่บ้างสำหรับเจ้าตัวพิกซี่นะคะ นี่ค่ะสำหรับพิกซี่ถ้าโตมาหน่อยเห็นไหมคะ ตัวเดียวกันนะ นี่เห็นไหม ถ้าไม่เชื่อก็นี่ค่ะ คือฝ้ายนะคะ ตัดจากเจ้าพิกซี่พวกนี้นะคะ ตัดแล้วก็เอามาวางนะคะ ตัดทั้งแบบว่าตอบ้าง เป็นทั้งตอเป็นทั้งยอดบ้าง นี่ค่ะ เวลาโตขึ้น เขาก็จะเป็นทรงเดิมนะคะน่ารักนะในความรู้สึกเราว่ามันน่ารักดีนะคะจะเป็นแบบเหมือนหูกระต่ายน้อยๆนะคะหน้าแบบ ปันปานแป้นๆน่ารักดีนะคะน่าทนุถนอมนะคะก็ถึงบอกค่ะว่าพิกซี่นะคะเป็นอะไรที่แบบว่าแนะนำเนี่ยนะคะเนื่องจากว่าน้องเป็นทรงน่ารักนะคะเหมาะกับวางโต๊ะทำงานน้องไม่แบบดูเก้งก้างนะคะน้องแบบดูตะมุตะมิน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ อ่ะลองดูกันนะคะเนี่ยค่ะนี่โตขึ้นแล้วนะคือเขาคือต้นเดียวกันนะให้ดูเลยนี่ต้นเดียวกันเห็นไหมคะน่ารักนะคะลองไปหาซื้อกันดูนะคะเพื่อนๆสำหรับตัวต่อไปนะคะตัวที่4นะคะ Syngonium โมฮิโต้นะคะทุกคนคะเขาเรียกว่าโมฮิโต้นะไม่ใช่โมจิโต้นะคะ แล้วก็เหมือนกันโคโลก็เรียกแบบเดียวกันนะคะ สำหรับเจ้าโมฮิโต้ตัวนี้นะคะคือ ต้นที่ทุกคนต่างแบบว่า รู้สึกว่าเขาสวยความสวยของเขาคือนี่นะคะความกระนะคะเนี่ยความขรุขระกระเห็นไหมคะ ใบจะหงิกหงิกอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าน้องป่วยน้องโดนสารนะคะเห็นไหม มันจะเป็นความเนี่ยทุกคนดูดิ สวยมากนะคะ แต่ ก็น้องก็จะไม่ได้อยู่แบบนี้กับเราตลอดไปถ้าเราไม่แบบว่า เอาน้องเขาโดนแสงให้ถึงนะปุ๋ยก็ต้องถึงด้วยนะคะก็ต้องบำรุงน้องหน่อยนะคะน้องเหมือนกับว่าน้องกินปุ๋ยเยอะประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้าเลี้ยงแสงน้อยเลยอ่ะหรือว่าที่ไม่ได้แบบ ได้ใบแบบว่าเห็นไม่ชัดมาแบบอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราได้ใบเห็นไม่ชัดมาน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะคะเห็นหลายๆคนก็หลายๆความคิดเนาะก็บอกว่าให้ตัดฟางข้อเอาตัดใหม่แล้วก็รอให้เขาเกิดใหม่นะคะไปก็ยังไม่ได้ลองสักทีนี้เราก็ซื้อแบบตัวขยุกขยุยมาสัก3ใบนะคะแต่ว่าพอมาเลี้ยงกับเรามันก็ไม่ค่อยขยุกขยุยนะอาจจะเป็นที่ปุ๋ยแล้วก็แสงไม่เพียงพอนะคะถ้าเราสามารถ แก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะคะเดี๋ยวจะมาแชร์กับเพื่อนๆนะคะเมื่อก่อนแพงมากนะคะสำหรับโมฮิโต้นะคะจะอยู่แบบตอนที่เขามาใหม่ๆเนาะโมฮิโต้ ฮอลแลนด์ใช่ไหมคะประมาณแค่เขาตัดสดเองนะตัวเองแบบว่าข้อละน่าจะ 3,000 ตกใบละ 3,000 เลยนะคะที่เข้ามาใหม่ๆนะคะยกต้นก็อยู่ประมาณ 12,000 ถึง 18,000 เลยนะคะ แต่เราคิดว่าเนื่องจากว่าเวลาเลี้ยงแล้วน้องไม่สามารถคนเลี้ยงไม่สามารถเลี้ยงเป็นแบบนี้ได้นะคะก็เลยน่าจะแบบว่าค่อนข้างที่จะเลี้ยงยากนิดนึงนะคะแบบว่าเข้าใจน้องหน่อยไม่งั้นผู้เลี้ยงก็อาจจะไม่ได้แบบนี้นะคะใครนะคะที่สามารถทำให้โมฮิโต้นะคะกลับมาขยุกขยุยแบบนี้ได้นะคะแสงประมาณไหนหรือปุ๋ยยังไงนะคะลอง คอมเมนต์เข้ามานะคะเพื่อจะได้แบบว่าเป็นข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะการเลี้ยงต้นไม้จะได้มีความสุขต่อไปนะคะดูสิอยากให้มันใบขรุขระแบบนี้จังเลยนะคะตอนนี้โมฮิโต้ก็อยู่เราเห็นนะคะก็แบบ150อะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ2ใบบ้างแต่ว่าอาจจะเห็น อย่างเงี้ยอาจจะยังขายได้ราคาอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยที่มันแบบว่าสีประมาณเนี้ยมันจะไม่ค่อยขายได้ราคานะคะคือสีไม่ขาวสีไม่ชัดเนี่ยค่ะจะไม่ค่อยได้ราคาสักเท่าไหร่นะคะ ที่เห็นคือแบบประมาณนี้นะที่ขาย150แต่แบบเนี้ยถ้าลงขายก็ยังได้ราคาที่ดีอยู่ค่ะ ไปตัวสุดท้ายนะคะก็คือ
ตัวไหลมาด่างขาวนะคะ เจ้าตัวนี้เนาะก็น่าจะเป็นตัวพื้นฐานของทุกคนนะคะที่ต้องมีติดบ้านนะคะ ตอนนี้น้องแทบจะ ตัดแถมกันฟรีอยู่แล้วนะคะ เนื่องจากว่าการที่น้องสามารถโตไวนะคะ เพราะว่าเขาเป็นตระกูลเงินไหลเนาะทุกคนดูสิ น้องเขาโตไวมากนะคะ แล้วก็ทนตายยากนะคะ เลี้ยงง่ายนะคะ ราคาน้องก็เลย ไม่อยู่นานเนาะแต่ด้วยความสวยของเขาเขาก็ยังขายได้เรื่อยๆนะคะ คือทุกคน ต้นนี้ถือว่าลายดีมากนะคะ ดูสิคะลายดีนะคะ บางที เงินไหลเนาะบางทีมันเขียวค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวหาให้ดูแล้วก็มีตัวเขียวค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็แบบเหมือนโยนทิ้งน่ะ เพราะว่า เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยแพงแล้ว เดี๋ยวให้ดูนะ ด่างก็จะไม่ค่อยเยอะเนี่ยเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะเนี่ยนะคะ เราก็เลยไม่ค่อยจะชอบไม่ค่อยจะสนใจนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นด่างประมาณนี้เนาะเดี๋ยวนะให้ดูนี่อย่างนี้ มันจะด่างค่อนข้างที่จะแบบจัดจ้านในย่านนี้นะ ประมาณนี้เลย ลักษณะนะคะ การด่างของเขาเนี่ยมันจะไปด่างทะลุหลังใบแบบนี้นะคะ เหมือนกับโมฮิโต้นั่นแหละนะคะ มันไม่ใช่เป็นสีของเขานะคะ จะเป็นลักษณะด่างนะคะของเขาเองนะคะ ซึ่ง pattern การด่างนั้น แล้วแต่เลยนะแล้วแต่ธรรมชาติรังสรรค์สรรสร้างเลยนะคะ เขานะคะ พวกตระกูลเงินไหลเนาะมันก็จะแบบว่าสามารถกลายร่างได้กลายร่างของเราก็คือ มันจะเป็นแฉกหยักๆขึ้นมานะคะ คือหูก็จะใหญ่ ชัดขึ้นหูจะเยอะขึ้นนะคะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าหูนะ เป็นภาษาแบบบ้านๆนะ ไม่ได้เป็นภาษาบ้านๆนะคะ ไม่ใช่ภาษาวิทย์ใดๆนะ ก็จะเรียกว่าหูนะคะ คือตรงนี้ ก็จะแบบ อวบใหญ่ขึ้นแล้วหูก็จะมาขึ้น ส่วนมากนะคะ เต็มที่ที่นับ ดูจากเงินไหลมาบ้านๆนะ ได้11แฉก ซึ่งก็ค่อนข้างหายากแหละ แต่ถ้าเห็นได้ทั่วไปก็จะอยู่9แฉกนะคะ ตัวนี้สูงแล้วนะคะ แต่ยังอยู่ในกระถางแค่ประมาณ10นิ้วอยู่เลยนะคะ เลยว่าจะเอาไปหาเกาะต้นไม้แล้ว เพราะว่าถ้าไปเกาะต้นไม้น่าจะแบบไปไวนะคะ แล้วก็น่าจะปกคลุมต้นไม้นั้นเลย เดี๋ยวจะเอาออกข้างนอกแล้วนะคะสำหรับเจ้าตัวเงินไหลมาด่างขาวนะคะ ราคานะตอนนี้นะคะ ทุกคนก็จะอยู่ที่ เห็นก็ขาย100ก็มี150นะคะ อยู่ประมาณนี้ไม่เกิน250นะคะ นอกจากตัวนี้นะคะ มันยังมีตัวฮอลแลนด์ ซึ่งฮอลแลนด์เราก็มีนะคะ ถามว่าต่างกันไหม เราก็ว่าไม่ต่างนะคะ เนี่ยเลี้ยงฮอลแลนด์นี่ก็คือฮอลแลนด์นะคะ ก็ออกมาก็เป็นแบบบ้านเราแหละ เขาอาจจะเป็น ใบหยักๆหรือเปล่าพลิ้วๆไม่แน่ใจแต่ที่เลี้ยงมามันก็กลับมาสภาพอยู่ประเทศไทยเหมือนเดิมนะคะเนี่ย นะคะ อันนี้เดี๋ยวให้ดู นี่ อันนี้ฮอลแลนด์นะ สุดท้ายก็เหมือนไทยเหมือนเดิมนี่แหละค่ะไม่มีอะไรนะคะอันนี้เดี๋ยวมาแชร์เทคนิคด้วยนะว่า ทุกคนสามารถทำ หลักให้เขาแบบนี้ได้นะคะซึ่งอาจจะให้ตรงนี้นะคะเป็นผ้าเฟลก็ได้ผ้าเฟลก็เหมือนผ้าสีเทาๆนะคะเอามาเป็น ใส่เป็นหลักก็ได้แต่ว่าต้องเอาน้ำนะคะน้ำหยดใส่ผ้านะคะก็คือติดน้ำนะคะในช่วงระบบข้างบนตรงนั้นนะคะเอาใส่ผ้าเพื่อให้แบบมันชื้นถ้าใครจะใช้ผ้าเฟลนะคะแต่นี่ไฟใช้ไม้ซึ่งไม้ก็เป็นไม้บ้านๆธรรมดาเลยนะคะไม่ได้มีราคาอะไรนะแต่ทำตามพี่สมนะพี่สมพันไม้บอกว่าไม้อ่ะมันเก็บความชื้นได้ดีกว่าเนาะนะแบบแล้วต้นไม้มันก็โตไวกว่าชอบมากกว่าประมาณนี้แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติซึ่งชอบสุดคือมันดูเป็นธรรมชาติแหละตอนแรกกังวลเรื่องราเรื่องอะไรใช่ไหมคะการเป็นราของต้นไม้แต่ก็คือตามธรรมชาติอ่ะมันก็น่าจะมีพวกอย่างนั้นอยู่แล้วแล้วก็เลยไม่ซีเรียสนะคะก็เลยปล่อยไปตามแต่จะเป็นนะคะนี่ก็เริ่มเอามาเกาะนะคะเดี๋ยวครั้งต่อไปนะ อันนี้5ไม้สำหรับเขียวขาวที่หาง่ายตามท้องตลาดแล้วใช่ไหมคะครั้งหน้าจะเป็นไม้สีชมพูแล้วกันเนาะที่หาได้ตามท้องตลาดนะคะว่า ตอนนี้ราคาเป็นยังไงแล้วก็ใครยังไม่มีตัวไหนจะได้ไปสะสมกันนะคะหรือใครมีแล้วแต่ไม่รู้จักชื่อก็จะได้รู้จักกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย